เกษตรกรหา
เนี่ยลุง มาใส่ ฮะ มาใส่ ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่งแนวใด
แม่
ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่ง เบิ่งแน่
กะปู
โอ้ ได้ทั้งปูทั้งกบ
ได้กบสองตัว
อื้อหือ ทั้งปูทั้งกบและกระสอบด้วย เกษตรไทบ้าน สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้เกษตรไทบ้านสิพาไปเบิ่งข้าวเนาะครับเนาะ ข้าวฮวง ข้าวฮวง มาพ้อลุงลาวไปยามลอบมา มาพ้อลุงลาวไปยามลอบมา มาฮอดสวน นี่สวนทุเรียนเพิ่นนี่ กำลังสิ กะทางไปนาผมนี่ละ ทางไปนาผมเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้าว เบิ่งข้าวว่าผลผลิตมันออกมาเป็นจั่งใด มันเริ่ม มันออกฮวงแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฮวงข้าวนะครับเนาะ ไป เดี๋ยวไปกันเลย เพราะว่าทางมันมื่น ถือกล้องบ่ได้ดอกครับ ทางคูห้วยนะ คูห้วย ฝนตกมันมื่นหน่อยๆ ไป ก็สิพยายามลอบ เพราะว่าเป่งน้ำ เป่งน้ำลงห้วย แล้วก็สิไปใส่ลอบไว้ ก็สิไปเบิ่งลอบนำ แล้วก็สิไปถ่าย พาไปเบิ่งฮวงข้าวพร้อมเนาะครับเนาะ ไปกันเลยครับ อ้าว ตอนนี้ก็ได้มาฮอดนาแล้วครับ นาคูห้วย มากับบักเตี้ยครับนี่ โอ้ มากับน้องเหนือ มากับน้องเหนือครับ น้องเหนือคนมัน น้องเหนือคนมัน ไป ไปเบิ่งลอบเฮาบ่ ไปมา นี่ใกล้ๆ นี่ ถือแนวใส่ ให้น้องเหนือพานำไปเบิ่งลอบกันเนาะครับเนาะ ครับ ฮวงข้าวกำลังออก นี่แหละครับ โอ้ ฮวงใหญ่งามครับ นี่แหละครับ การพึ่งพาอาศัยปุ๋ยที่เรามี ปุ๋ยขี้งัวควายของเฮานะครับเนาะ เบิ่งฮวงครับ บ่แม่นฮวงน้อยเด้อครับเด้อ นี่ ได้ฮวงบักใหญ่หนึ่งแล้วนะครับเนี่ย ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งลอบก่อน นู่นครับ มีแต่ฮวงใหญ่ๆ งามๆ อยู่ครับ ไป น้องเหนือ ไป พาไปดูครับ นี่เปรียบเทียบกับอันนี้คือปุ๋ยเคมี นี่ครับเนาะ นี่แหละครับ นั่นดี นี่เบิ่งมึง มีบ่ โอ้ย หมานบ่เนาะ เอา มึง
เดี๋ยว
เอา ย่างไปพุ้น พุ้น ย่างไปพุ้น อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่ง
น้ำคือไหลค่อยเลย
ลอบหมานบ่เนาะ อึบ อึบ โอ้ หมานอยู่ตัวละพุ้น หมานอยู่ครับ ปลาดุกล้วนๆ หมานอยู่เนาะ หมานบ่ เนี่ย
มีปลาค่อน้อยบ่จ๊ะ
บ่มี มีแต่ปลาดุก
โอ้
นี่นะครับ การใส่ลอบ เอามา ตรง ไปทางพี้ ย่างไปทางพี้เป็น เดี๋ยวเปิดดากลอบ ฮะ
น้ำขั้น
ปลามันยัง <coughs> ปลายังขึ้นอยู่เนาะครับเนาะ บ่ทันได้ลง
เฮ็ดดีๆ ขออนุญาตต่อ
บ่อยาก บ่
โอ้ย เออ เออ เนี่ย
หมดแล้วครับ
บ่อีหลีดิ
เบิดแล้วนะ นั่น เบิดละ บ่มีละ โอ้ น้องเตี้ยน้องเหนือไปแล้วพุ่น นั่น นั่น นั่นไปลักปล่อยปลาเลย <laughs> อันนี้ก็ใส่ไว้คือเก่าครับ ก็พอได้กินนะครับ ตามวิถีบ้านเฮาเนาะ วิดดากคือเก่า วิดดากคือเก่า แล้วก็มาใส่ไว้หม่องเก่านี่นะครับ ใส่บ่ยากเลยครับนี่ นี่ ใส่บ่ยากครับ สวมไว้ซื่อๆ นะครับ นี่ มีหญ้าปิดหูไว้พร้อม น้ำก็ไหลพอลิดๆ เป่งน้ำออกครับ นี่คือการเป่งน้ำออก เดี๋ยวปิดข้างไว้ดีๆ มีเสาพร้อม เสาปิดข้างไว้ดี นี่นะครับ ใส่บ่ยากดอกผม วางไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวลองมาเป่งน้ำออกให้เบิดครับ เพื่อให้ฮวงมันแก่เร็วๆ นี่มันก็เริ่มเต็มเม็ดแล้วครับนี่ งามครับผม งามบ่ งามบ่ครับผม แต่งามอยู่เด้อเนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวโบะก่อน โบะให้ปลามันหมุน โบะให้ปลามันตื่น โบะไว้คือเก่า นี่ก็ว่าสิมาตัดหญ้า ตัดหญ้านำมันเตี้ยไปให้ควายอยู่บ้าน พู้นครับ 3 ไร่ฮอดพู้นแล้วครับผม ใส่ปุ๋ยขี้วัวควาย เฉพาะแปลงนี้นะครับนี่ เฉพาะงานนี่ 3 ไร่ เพราะว่าอันนี้ของลุง ของลุงเพิ่นสิใส่เคมี ครับ อันนี้ของลุง แปลงนี้ของลุง แต่ว่าแปลงข้างพุ้นนี่ของป้า เพิ่นบ่ได้ใส่ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งของป้าทางพุ้นเนาะครับ นี่ก็โอเคอยู่ครับนี่ ผลผลิตออกมานี่ นี่ก็เบิ่งเนาะครับเนาะ ผลผลิตออกโอเคอยู่ เคมียังนำหลังเลยครับ ใส่ตัวนี้ ผมใส่ฮองพื้น ฮองพื้นประมาณเนาะครับเนาะ ประมาณ 20 กระสอบนี่นะ อาจสิบ่ถึง 3 ไร่ ฮองพื้น แล้วก็ใส่เอาฮวงนี่ เอาฮวงนี่ประมาณ 5 ถึง 10 กระสอบ 3 ไร่เนาะครับเนาะ นี่ครับ ฮวงใหญ่งาม เดี๋ยวพาไปเบิ่งของป้าทางพุ้น เทียบเบิ่งนะครับเนาะ ผมสิเทียบให้เบิ่ง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งของป้าก่อน เตี้ยหมานเว้ย เดี๋ยวเบิ่งของป้าก่อนเนาะ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งหน้าป้าก่อน ครับ นี่แหละครับแปลงนี้ นี่เปล่งน้ำออกเบิด บ่เกินสิ้นเดือนนะครับ ได้เกี่ยวนี่ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็มีหล่มแน่ น้อยมันสูง ข้าวมันสูงก็มีหล่มนะ นี่นะครับ นี่เทียบของป้า ของป้านี่เพิ่นบ่ได้ใช้ นี่ ของป้ากับของลุงเพิ่นบ่ได้ใช้ เพิ่นใช้บ่ทัน เพราะว่าผมบ่มีเวลาอัดให้เพิ่น ปีนี้แล้วผมสิใส่ให้เพิ่น เทียบกับของผมครับที่ใส่ นี่นะครับ ก็เห็นความชัดเจนเนาะครับเนาะ ฮวงกำลังออกมางาม ฮวงก็ออกเต็มแล้วครับนี่ นี่สำหรับฮวงข้าว ฮวงข้าวปุ๋ยขี้วัวควายครับนี่ กำลังทยอยออก งามครับ ฮวงใหญ่ ครับ ฮวงใหญ่งาม นี่แหละครับ การใส่ของที่เฮามีก็ลดต้นทุนได้ครับนี่ ลดต้นทุนได้แล้วก็ได้ผลผลิตออกมาดีครับ นี่เนาะครับเนาะ พู้น 3 ไร่ฮอดพู้น ก็สิได้ ถ้าเบิ่งครับว่ามาเกี่ยวสิได้ข้าวหลายปานใด นี่แหละครับ การใส่ของมีค่าที่เฮามีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ พามาเบิ่งฮวงข้าว พามาเบิ่งปลาในรอบตอนเช้าๆ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามหน่อยเด้อครับเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ซอยๆ แชร์ให้เกษตรไทบ้านนะครับ ซอยๆ แชร์ให้เกษตรไทบ้าน กดติดตามไว้เลย กดติดตามก่อนเลยเด้อครับเด้อ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ จั่งใดก็ขอขอบพระคุณคนที่กดติดตามเข้ามา กดไลค์ กดแชร์ให้เนาะครับเนาะ ถ้าใผสนใจปุ๋ยตัวนี้ก็ ปีหน้าครับ ปีหน้าเกี่ยวข้าวแล้วสิลงนานี่ โทรมาเลยเด้อครับเด้อ ตามเบอร์หน้าจอที่ขึ้นให้เด้อครับเด้อ ตามเบอร์หน้าจอที่ขึ้นให้เนาะครับเนาะ 092-530-3414 ครับ โทรมาสั่งไว้ได้เลยครับ ต้องการกระสอบ 50 กระสอบ 30 ก็สั่งได้เด้อครับเด้อ มันมีกระสอบน้อยกระสอบใหญ่ให้นะครับ ว่าแต่สั่งมาจัดให้ครับ แบกง่ายๆ หว่านง่ายๆ บ่ยากครับ สำหรับไผที่ต้องการใส่ปุ๋ยตัวนี้เนาะครับเนาะ เกษตรไทบ้านให้ความรู้ทุกย่างก้าว สาวทุกเรื่องราวที่มีประโยชน์กับ FC และท่านผู้ชมครับ เกษตรไทบ้าน สวัสดีครับ